สวัสดีครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือ เมรุเผาศพ ตอนนี้ผมไม่ได้พามาเที่ยวที่เมรุเผาศพนะครับ ผมอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร ต้นไม้ใหญ่ และนี่คือที่จอดรถนะ ของร้านแม่ท่าช้างกลางต้งนะ แม่ท่าช้างกลางต้ง เป็นร้านที่อยู่กลางต้ง แล้วก็มี ไก่อบฟางที่ผมจะมากินครับวันนี้ไก่อบฟางฮะ ก็จองเข้าไปแล้วครับไก่อบฟางเป็นโบทางเข้ามัน นิดนึงฮะซับซ้อนนิดนึงครับตัวนี้ก็ จะไปกินไก่อบฟางกัน นี่มีการนำทัพเนี่ยเราจะทอดนำทัพนะ โอเคครับเข้าไปครับ หวังว่าเพลงคงไม่เข้าไปนะฮะลองเสี่ยงดูครับเผื่อได้นะฮะ บรรยากาศร้านครับ
ถ้าแม่ชอบแม่
ตรงนี้คืออะไรครับ เราขึ้นไปได้ไหมครับ
เอาแบบนี้เหรอ
ได้
เอาแหนมผัดไข่
แหนมผัดไข่
เอาชิ้นหนึ่งน้ำพริกคาหนึ่ง
ค่ะ แก้มแก้มถาม
โอ้ย
อาหารแพงไหมนาลี99 บาทนี่นะ
แก้ม
ราคาปกติ
เห็น
ราคาปกตินะ
ดูก่อน
กินกัวแฮมไหม คือตอนกัวแฮมไก่
เอากินเอาอะไรอะไรเขาทำด้วย
กัวแฮมไก่
ครับเดี๋ยว
เอามาเก็บมานั่งตรงนี้
เขาจะทำไก่อบฟางอยู่ตรงมุมนู้นนะเดี๋ยวเราก็
พี่กันเดี๋ยวพาน้องไปดูไก่อบฟางนะลูก
เดี๋ยวถ้าทำอีกเดี๋ยวไปดูกันครับไก่อบฟาง
จินนึ่งพริกขานี่คือจะอะไรครับ
ก็จิ้นนึ่งใส่น้ำพริกข่าไงจิ้นนึ่งพริกข่าอร่อยนะแม่สั่งไปแล้ว
ใส่เจียวค่ะ
สั่งแล้ว
โหบรรยากาศดีมากครับ แม่ ท่าช้างกลางต้งนะฮะร้านนี้ อยู่ที่หางดงครับ ท้องฟ้ากำลังสวยงาม ผมลงเลยครับร้านนี้ก็ถือว่าลงไปเลยครับมีเพลงก็ไม่เป็นไรครับ นี่ตรงนี้ฮะเข้ามาลึกนิดนึงฮะขับรถอย่างงงฮะ
เก็บกินอะไรครับ เก็บมีจิ้นนึ่งพริกข่าแล้วมีไข่
ถ้าเป็นของน้องก็จะมีปีกไก่ทอดหรือว่าเป็นไส้กรอกทอดเฟรนช์ฟรายเจ้า
เธอปีกเอาปีกไก่ทอดดิ
ถ้าของเด็กเนาะ
ปีกไก่ทอดเฟรนช์ฟราย
ปีกไก่ทอดนะคะ
อ๋อ เดี๋ยว
เอาไหม
เก็บมีอันนี้แล้วมีอะไรนะไก่อบฟางแล้วไง เอาดีๆนะมีไก่นะ
แต่ไก่อบฟางก็จะรสชาติเผ็ดหน่อยถ้าน้องทานได้ก็โอเคค่ะมันจะมีรสชาติเหมือนพริกหน่อยเนาะ
บรรยากาศสบายๆครับตอนนี้ รอครับรอไก่อบฟาง คือเราโทรสั่งก่อนใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ทำไป ตอนนี้พอมาถึงปุ๊บเนี่ยไก่อบฟางก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาอบให้คนอื่นนะฮะผมก็จะไปดูครับถ่ายให้ชมครับว่าไก่อบฟางเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ท้องฟ้าสวยขนาดนี้เลยครับ
พี่กระทำมาเก็บไปดูปูแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่
วัน
พอดีไหมเลยดิพี่การไปเดินดูนี่พอดีไหม เห็นหน้าพ่อน้อยแล้วนะ
นี้มากินร้านเลยนะครับ
แม่ท่าช้างกลางต้ง
พอดีเลยนะโอเคคุยกันไปเลยนี่
วันนี้ประสบการณ์
ไม่ใครจะพูดต้องเอาตรงนี้ด้วยพูดได้เลย
วันนี้ประสบการณ์ฮะ กินข้าวข้างป่าช้า
โอ้โหใช่เลยลูก
<laughs>
ร้านเลยนะครับมีแหละ
แม่ท่าช้างกลางต้ง
อร่อย
มีแม่ท่าช้างกลางโต้งนะ
ระหว่างที่มานะเราจะผ่านวัดผ่านมูลนิธิบริจาคโลงศพหีบศพโอ้สยองแล้วทางแคบๆเห็นบอกเมื่อกี้ทาง
สยองมาก
วันนี้ให้มาเก็บเป็น
แคบๆเข้ามาเห็นบอก
โอ้ตอนมาทางแคบๆนะฮะ
พิธีกรเลย ไม่ได้
มีหลายอย่างเลย
จีนึ่งน้ำพริกข่า
อ๋อ
ผ่านวัด เมนเผาศพ
พูดเลยลูก
ตรงจอดก็เป็นเมนเผาศพอีกโอ้โห ยิ่งระหว่างทาง ฟังยิ่งตอนมาฟังเดอะโกสด้วยนะคะยิ่งหลอนเลยครับ
ใช่ครับ พูดอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่ามันบันทึกอยู่ จะได้มีอะไรพูดอ่ะหัดกันพูดคนละ2 นาที
ตอนนี้ผม ASMR ครับ
โอเคครับ
อยากไปเข้าไปเลยเข้าเด็ก
มีข้าวแบบไม่ข้าวสวยด้วย
อร่อยมาก
นี่จะเข้าสวยค่ะ
แบบ
มีน้ำเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเข้ามาส่งน้ำเปล่าด้วย ไม่มี อยากกินโค้กอ่ะ
สั่งข้าวเปล่ายัง
สั่งแล้วเลยเข้ามา ข้าวสามจาน เอาไปขอน้ำเปล่าสองขวดแล้วแม่ แม่มาเอาน้องแบ่งกับพี่แก้ม
ผมปิดเทอมแล้วครับ
ผมปิดเทอมแล้วครับ
ไม่ได้มาเอา
ปิดเทอมอะไรคือ
และใกล้จะปิด
ชิ้นนี้เปลี่ยน
ใกล้จะเปิดแล้วครับ
ปิดเทอมคืออะไร
แล้วก็ใกล้จะเปิดแล้วด้วยครับ
เปิดแบบ
ก็ปิดนานแล้ว
เอาตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ออกมาเที่ยว
เดี๋ยวพ่อนั่น หรือเด็กๆมันต้องรู้ก็ได้
อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ไม่
ใครอยากมาได้นะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่กลัวผีด้วย เอาโค้งมาเก็บล่ะ
ไอ้แก้มยืมไอ้แก้มยืม
แม่หลี นี่แหละตักดินเหรอจ๊ะ
เจ้าจ้ะ
พ่ออยากจุ่มกินทีละหน่อยอ่ะพี่กันเอาไปทางไหนดี
มีแลใน
เอาไว้ทางนี้ดีกว่าเอาไก่ไปเอาไม่
เนื้อ
เถิบขยับตรงนี้
เอาเนื้อไก่อยู่นี่หรอ
ข้อนี้ไปทางแม่แม่ชอบพี่กันอุ่นมาวางนี่พ่อชอบจุ่มเอง
อันนี้นี่ลูก
เอ๊นั่นแหละ
อ่ะนี่
วันนี้ขอกินแบบจุ่มกินทีละชิ้นนะ
ASMR
เจ้าจุ่มเลย
ไม่ต้องลวกอ่ะจานแคบ
อย่าเพิ่งหิวกันนะครับ
เก็บอุ้ย มีแล พอยังพอพูดเรื่องไหน
ครับ
พี่กันจะพูดเรื่องไหม ใครจะเป็นพิธีกรบ้างแก้มไหม สลีมไหม พอแป๊บหนึ่งสับกลับมาเก็บ เฮ้ยหัวมาเก็บเปิดอะไร
อย่ายุ่งหรอก
อ๋อเหรอ
เอาลงไปป้ายหัว
ก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
เอา
ยุงมันยังวนบินวนที่หัวพี่กันอยู่
ดึงแค่เสื้อดีๆลูกกินบ่ถนัด
นี่ครับจิ้มจุ่มของแท้คือเราต้อง มีแบบนี่แบบเป็นรูๆไหม ไม่มี นี่มีรูไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่ช่วยมา
นี่ครับจุ่มเอาเองครับจุ่มเอาครับ
ขอทิชชู่ ทิชชู่
ชิว
ชู่เช็ดเช็ดชู่ นี่ครับบรรยากาศจิ้มจุ่มแบบนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ชมไปยาวๆเลยฮะ เมื่อกี้พี่กันดูสวยไหมสวยเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็จะ
อ่ะไหนแม่ขอดูหน่อย หนึ่ง สอง
ไม่ค่อยเดือดอ่ะ สวยไหมครับมาเก็บสวยไหมลูก
มันเบลอร์นิดนึงเหรอพ่อ
ไม่เป็นไรลูกมันคืนลูก
อุ้ย ลองช้ำ เคยฟังก่อน
เพลงอะไรเพลงลองช้ำป่ะลูก
ไม่ใช่
ช้ำคือเราเหรอลูก
ของอันนี้ครับที่ใครร้องนะ โน้ตอุดม
ติดผมนิดนึงก็
ติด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 
ไม่เป็นไร
อ้าว ผมแม่น
อ๋อ
อินโฮมเหมือนกันเลย
อร่อย เก็บไหมพ่อลวกให้ไหม หมู เข้าก่อนเลย
ได้มาลวกใส่นี่หมดเลย
เราใส่ไปเลยปะ ใส่เยอะเลยแบบแบ่งกันเลยทีเดียวปะ
ค่อยๆจุ่มสิพ่อไม่ต้องรีบ
ว่ะ
เจ้า
เอาคนใหม่แล้วคนใหม่
ค่อยๆจุ่ม
เขาก็กินแล้วเลียดแล้วเลียดไป
ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
จุ่มให้ผมหน่อยก็ได้นะ
ไหนไม่ได้บอกฝากดินหน่อยเงียบเลย
หืม อ๋อ อันนี้แม่นบ่พ่อ
ครับ thank you อร่อยไหมครับเนี่ย
พี่กัน พี่กันต่อไปพี่กันอยู่แผนกเผานะ
เออดูอีกทีนะได้ยังเลย
แผนกไก่อบฟางไงที่แม่เปิด
เนี่ยเราเปิดอย่างนี้ได้ไหมมี เขาทำน้ำมันผ่านอย่างนี้ได้ไง
ได้แต่พื้นที่ เราไม่มีน้ำ
ก็เปิดเวลาไปด้วย
ต้องเอางานนี้เหรอพ่ออุ้ย สอง งานนี้ไม่พอ
แล้วนี้ให้มาเก็บอ่ะเดี๋ยวพ่อใส่นี่เขา วันนี้เป็นมื้อดีนะ คือเราตั้งใจมาแล้วก็มันก็นี่นาลีไอ้ใครถึงบ้านยัง ไอ้ดาริงอ่ะ คือมายากหน่อยพอมาถึงแล้วมันก็ว้าวดีนะ
แม่ตื่นเต้นกับลูก
ฮะ
เขาก็กดดูเหมือนกัน
ใคร
ครับ
อืม เสร็จเลย ถ้าหมูสุกมาให้น้องหน่อย สุกยังกัน ปลาเปลืออะไรสุกแล้ว ตักสุกมาให้น้องหน่อย อิ่มไปคน
ครับผม กินข้าวสวยนะ เอ้า
แล้วครับ
หืม เอาเลยลูก ใช้มือได้เลย โอเคนี่มาเก็บกินได้เลยลูก เก็บน้ำจิ้มนี่นะจะใส่น้ำจิ้มนี่เลยเขาใส่ไข่แป๊บนึง เอาข้าวสวยก็มีลูก เดี๋ยวไข่ไว้ตอนจบเอ้ยผักไว้ตอนจบ
ถ้าอ้ายเหิน ติดงานจะเรียกแก๊ปให้
นี่ครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ท่าช้างกลางตุ้งนะฮะ จริงผมก็คิดว่าอยากจะเปิดแบบนี้ที่เชียงรายเหมือนกันนะแต่ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อม
<laughs> โอ้โหนี่พูดได้เหรอพูดไทยพ่อหน่อย พูดอะไรก็ได้ลูก
หนึ่งเลยนะพ่อ
พูดหน่อย
เราไม่มีพ่อครัวค่อยทำไม่เป็น
พ่อครับเราจะเปิดคาเฟ่เหรอที่พ่อจะบอก
ใช่ ที่เราอยากจะเปิดลูก
บนนั้นคืออะไรเหรอครับ เป็น
ไม่รู้นะ
เต็นท์
ก็เห็นเป็นวัด
พระธาตุดอยคำป่ะ
เจดีย์พระธาตุเออธาตุดอยคำ
วัด
ธาตุดอยคำเนี่ยที่ถูกหวยกันเยอะอ่ะ
ธาตุดอยคำ ที่เขามาขอหวยกัน
ครับ พี่กันว่าวิวน่าจะสวยนะครับข้างบน
จะดูได้พรุ่งนี้
ได้
อ่ะ
ร้อนนะลูกใจเย็นใจเย็น
เราทำ
ยังไม่รู้เลยไปยัง
ผมไปดูก่อนนะเป็นไงบ้าง โอ้โหวิวสวยขนาดนี้เลย
แล้วถูก
8 นาที
ว่าเท่าหยิบให้แต่
โอ้โหวิวสวยมากครับ เอามุมอื่นบ้างไหมลองเปลี่ยนมุมอื่นบ้างนะครับ
ผ้าคีริ้ว น้ำซอสหอยมันหมดเลย
เออโอเคแต่ไม่สั่งเพิ่มเมื่อกี้แม่ว่าลูกข้าวมันจะเยอะ
นี่ครับมุมนี้มั่งครับ ชื่อคลิปนี้ว่าจิ้มจุ่มใช่ไหม จิ้มจุ่มจุ่มจิ้ม
ก็หายแต่ป่าช้ามายัง
ถ่ายมาเลย
ก็แค่อย่างไรเนี่ย
เฮ้ยแคนสุกยังเนี่ย
มันเพลงอะไร
เพิ่งใส่หรือใส่นานแล้ว
กินได้หมดพ่อ
จริงเหรอ
ก็เพิ่งใส่ครับถ้าปลานะครับ
เราใส่ไปให้หมดเลยปะอุ้ย
อุ้ย
ขออนุญาตนะใส่ไปเลยจะได้ ว้าวหน่อย
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มใส่กับซุปนะ
เหรอ
ไอ้ภูมิจะกินได้ก่อน
ขอน้ำจิ้มขอเพิ่มไหมครับ
เดี๋ยวนะมาอีกชุดหนึ่งก็ได้ลูก
เอาอีกชุดบอก
ครับ
แม่คิดว่าเดี๋ยวลุงจันทร์มา
มาทำ
ทำไก่อบฟางให้
พ่ออย่าลืมบอกผู้ชมอุดหนุนร้านผัดกะเพราสะใจด้วย
ลุงจันทร์มักทำกับข้าวอะครับ
ลืม
ขอโทษครับ
มาเก็บเตือนลืมบอกไปเลยว่า ให้มาเก็บพูดเองว่าไงเรื่องอะไรเมื่อกี้เผื่อ พ่อลืมอ่ะเก็บภูมิพูดเองเลยลูก
อย่าลืมอุดหนุนร้านผัดกะเพราสะใจด้วยนะครับแต่ถ้าร้านคาเฟ่เปิดมาแล้วก็ ไปดูด้วยว่าดีหรือเปล่า
อืมใช่ครับ
ถ้ามีข้อเสียอะไรอย่าลืมบอก แจ้งพนักงานอะไรด้วยนะครับ
อืมดีครับ
เพราะครับ
ดีมากเลยลูก คือตอนนี้ก็ไปหาที่หาอะไรเตรียมไปแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อม รออายุ60ก่อนครับ
ถ้าไก่เมืองนี้น่าจะเหมาะนะครับ
นี่ไก่เมืองไหมเหรอ
นะฮะ
นี่ไก่เมืองลูก ถ้าไก่ นี่พ่อกินปลาได้ไหมพ่อขอปลาได้ลูก
ไก่เมืองลูก
สุกเลยลูก สุกไม่ปลาเลยครับว่า
สุกเร็วจะตายครับปลา
อืม
ฮอนอ่ะ
ก่อน สั่งมาเองเลย สั่งมา
อร่อยเหรอ
บอกเขาสั่ง
นี่แหละอร่อยเหรอกิน
อร่อยไหมครับเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยครับ
อะไรไม่เอาแล้วมัน
อ่ะ แก้มจะงอกดูเห็นหน้าพ่อไหม
ผักพี่กันบอกเอาผักใส่เลยแม่อยากกินผัก
เห็นอันถอยไปนิดนึง
เพราะว่าผักเอาไว้ทีหลัง
ครับผม ผักเอาเลยนี่จะหมด
แต่เห็นนี่ด้วยป่ะเห็นป่ะ
หมูเอาเลยเอาเลยเขากินด้วยกัน เห็นได้จากข้างหน้า
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาปลาเอาก่อนเดี๋ยวปลาจะเละใครจะเอาปลา
พี่จันครับ
โอเค เอาหมู โอเค ฮ้อนแม่ใส่ฮ้อนแต่มือเดี๋ยวอันนี้
ปลาหรือเปล่า พ่อ
หืม อะไรลูก ร้อนเหรอลูก
น้องก็รอมันเย็นค่ะ
ร้อนเจ๋งดิ
แก้มวางถ้วยลงแม่จะตักให้ บนนึงมันโดนมือแล้วจะสะบัด
นี่คืออะไรอ่ะ
หมึกกรอบ
อร่อยนะ
กรอบ อ่ะพี่กันเอาผักมาให้แม่เดี๋ยวแม่ใส่ให้
ขอเต้าหู้เลยเหรอ
พี่กันด้วยผัก ครับผม แค่เลยต้องกับแม่กับ
พ่อไม่เลย
ครับผม
มุมกว้างๆนี้บ้างครับนี่ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ใส่ไปไหนยังจิ้มจุ่มใส่ไหน
เพิ่งใส่ ค่ะมีแต่สั่ง
สั่งไปเพิ่ม
เพิ่งสั่งเพิ่มไป เพิ่งสั่งเพิ่มไปค่ะจ้า เหลือน้ำเปล่ามาแล้วค่ะ
รอแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ
โอ้ลืมไปมือแม่เป็นยาอยู่แต่แม่เป็นล้างแล้วยังไม่ พี่กันมือแม่เป็นยาอยู่แม่ใส่ก่อน
เท่านี้ไปก่อน
แค่พอกินไงคะ ไม่สั่งเพิ่มทุกครั้ง
เอา น้ำนี่เพิ่มก่อนครับใส่มัน
อะไรอีกไหมลูกเก็บอะไรไหม
อ๋อจะเก็บเหรอนี่ไปด้วย
ไม่ได้เก็บบางอัน อ๋อนี่ไงเห็นละเห็นละเก็บเอง
เก็บเองก็ได้
ทานข้าวเสร็จเก็บปูเล่นได้นะคะ
อะไรนะ
เอาที่เก็บปูเลย
มีค่ะ มีในน้ำมันจะต้องไล่เก็บ
เก็บ เก็บ
ปู
ปูน
ตามน้ำ
มือปล่อยไว้เองหรือว่ามันมาธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไปดูตามคลองนี่ก็จะออก
เอาละน้องแก้มได้ย้อนอดีตแล้ว พี่กันผลักน้องแก้มลงไปนะ
แล้วคลองแค่นี้
ดูปู ได้ย้อนอดีตกันหน่อยนะ
ไอคอนมู
พี่กันเห็ดเข็มทองมาใส่เยอะๆนะ
เอาปลาบดสุก
เอาน้ำปลามันสุกยากเลยมันต้องไฟแรงๆนานๆหน่อย
เต้าหู้มาได้ไงอ่ะ มันยังเต้าหู้
ปิดฝาไหมครับ
เออใส่ฝาดิเออฉลาดมากใส่นั้นใส่ผักอีกเลยให้มันเยอะๆเลยลูกทีเดียวจบไง นั่นแหละใส่ไปเลย
พอแล้วมีแรง เนี่ยอิ่มแล้ว
โอเค
อิ่มแล้วก็พอลูกเดี๋ยวไปจับปูลูก ผักบุ้ง หน่อยก็ได้ทีเดียวเลยจบ จบไปเลยชุดหนึ่ง ถ้าบรรยากาศอย่างนี้ต้องกินไอ้นี่นะนี่นะ
หมูจุ่ม
หมูจุ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกชุด
อย่างที่ค่อยบอกว่ามันต้องมีหมูจุ่มกับไก่อบฟาง
มันกิจกรรมครอบครัวไงใช่ไหม
และอาหารก็แบบง่ายๆนิดมานิดหน่อยมีกุ้งแห้งไก่บ้าง
เครื่องไก่เมื่อกี้ยกเลิกไปเหรอ
ไม่รู้ว่าจะหมูจุ่มเยอะแล้วจะสั่งใหม่ก่อน
อยากกินนะเครื่องไก่
นี่ใหม่
สั่งเพิ่ม
อิ่มแล้วหนูดูกล้องให้
ยืนบนเก้าอี้ดูกันเลยเห็นไหมลูกเห็นอยู่เนาะ
ก็สั่งมาใหม่นะมีทั้งแหนมหมกมีทั้งจุ่มแล้ว
โอเคนั้นพอก่อน
ก็ผ้าคีริ้วผัดน้ำมันหอย
โอเค สมกับที่ขับรถมานานเลยนะนี่นะ
รถติด จริงแค่กิโลเอง
โอเค
เกินชั่วโมง19 กิโล
โอ้อีกนาน โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่แกเกียวมานั่งก่อนเพราะจะจบคลิปแล้วลูกนั่งเป็นไอ้นี่น่ะพูดจบคลิปกันน่ะ โอเคครับ อันนี้คลิปนี้นะครับจากร้าน อะไรนะ
แม่ท่าช้างกลางตง
แม่ท่าช้างกลางทุ่งนะฮะ
กลางต้ง
กลางตุ้ง
โต้ง
โต้งกลางโต้งนะ
สระโอ
ผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ แล้วก็ครอบครัวเที่ยวสะใจ คลิปสุดท้ายที่ถ่ายไปเนี่ยโอ้นานแล้วครับ ตั้งแต่ไปเวียดนามนะพี่กัน ที่เราไปลงไปครอบครัวเวียดนามแล้วก็ลงไปใต้เที่ยวใต้เดือนหนึ่งนะ แล้วก็มาคลิปนี้นะครับ ที่เป็นปิดเทอม มีเพลงอยู่แต่ผมก็จะลงทั้งปิดทั้งเพลงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผม MrHotsia แล้วก็มาเก็บนะฮะมาเก็บก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นางนาลีนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแก้มนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กันนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็ทุกท่านก็ขอสวัสดี
เหม็นยากันยุงไปหมดเลยอ่ะ
ทุกท่านก็ขอสวัสดีพร้อมกัน แล้วก็พบกันใหม่ทริปหน้าพรุ่งนี้จะไปที่อะไรนะแม่อะไรนะ
พรุ่ง
คลอง
ของแม่ขาเดี๋ยวคืนนี้แหละคืนนี้ไปแวะก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าอีกเพราะกลางคืนมีไฟสวย
คลองแม่ข่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่มาหลังๆนี่เองนะครับกำลังดังเลยครับที่เชียงใหม่ แล้วก็จะเห็นบรรยากาศค่ำคืนแล้วก็ตอนเช้าด้วยคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีเลยลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เหนียวนะ เอามาแล้วเหรอ
พ่อครับ คิดถึงตอนนั้นที่พ่อไปไหนกินเดฟ
ใช่ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วเพิ่มแล้วครับ
ปิดแล้วเหรอ
ยังลูก
เอามา ตอนนี้พูดเล่น
พูดได้เลยลูก
เอ่อ
พูดเลย
ไม่มีอะไรพูดครับ